มันคุยบอก
นี่นะครับเป็น
น้ำกับเจ๊บอกเจ๊
แตงนะครับแตง
เมื่อวานผมมานั่งคุยอยู่สาม
อันนี้น่าจะผ่านไปประมาณสองอาทิตย์นะครับสองสัปดาห์
คุยเรื่องกาแฟตัวนี้แหละ
เราใช้ตัว
เดี๋ยวเอามาคุยที่บ้านผม
ผลิตภัณฑ์ SM ball นะครับ ฉีดพ่นแล้วก็ราด รู้สึกว่าใบจะเขียวขึ้นนะฮะ การเจริญเติบโตดีมาก นี่ผ่านไปประมาณอาทิตย์กว่าๆนะครับ อาทิตย์กว่าๆเกือบสองอาทิตย์ จากคลิปที่แล้วนะฮะเรา ทำการนำผลิตภัณฑ์ของเรามาทดลองนะครับ จะเห็นว่า ใบเขียว แล้วก็เจริญเติบโต สุดยอดมากๆนะครับ